สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องบ้านเฮาสู่คู่สู่คนนะคะมื้อนี้กับพ่อกับนิดานะคะบ้านสวนของขวัญเฮาค่ะ ในพื้นที่2ไร่แก้จนอยู่แบบเพียงพอโดยการลงมือเฮ็ดนะคะ ในพื้นที่2ไร่นะคะ อาจเบิ่งแล้วอาจจะบ่มากบ่มายนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาวางแผนอย่างรอบคอบนะคะพ่อพี่น้องค่ะเฮาก็จะสามารถนะคะใส่ประโยชน์กับพื้นที่เนาะได้อย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ สามารถสร้างรายได้นะคะ และก็สร้างความสุขให้กับครอบครัวได้นะคะ และก็อยู่แบบยั่งยืนได้นะคะ ยืนได้ด้วยขาตัวเองนะคะพ่อพี่น้องค่ะ ด้วยการทำเกษตรผสมผสานนะคะ
ค่ะ นิดาขออนุญาตหยิบนะคะ พื้นที่บ้านสวนของขวัญของเราขึ้นมาเนาะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่2ไร่นะคะ โดยการแบ่งใช้สอยออกเป็น2ส่วนค่ะ คือส่วนที่1นะคะสำหรับปลูกบ้านสร้างเรือนนะคะ แล้วก็ส่วนที่2สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวปลูกพืชผลทางการเกษตร เลี้ยงสัตว์บ้างนะคะ ค่ะ ในเนื้อที่ตรงนี้นิดาแบ่งพื้นที่2งานเนาะสำหรับสร้างบ้านนะคะ และก็หลังบ้านก็จะเป็นเจาะบาดาลเนาะ ถ้าหากพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทางไหนนะคะ ที่สะดวกที่จะขุดสระกักเก็บน้ำก็สามารถทำได้นะคะ และเราก็จะเหลือพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกเนาะ เน้นการปลูกพืช3ระยะนะคะ ก็คือระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวนะคะเดี๋ยวเรามาดูพืชระยะสั้นกันนะคะ พืชระยะสั้นเป็นพืชที่ใช้ระยะเวลาการปลูกสั้นๆ เน้นเก็บไว้ทานในครอบครัวเนาะ และหากมีจำนวนมากเกิดความต้องการก็สามารถนำไปขายได้นะคะ บางทีพอเราปลูกพืชผักอย่างเงี้ย พอได้ผลผลิตมากๆ นิดาก็เก็บขายตามหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ตลาดนัดเล็กๆที่บ้านนะคะ เพื่อเป็นรายจ่ายในการใช้ชีวิตประจำวันเนาะ เนื่องจากเรามีพื้นที่น้อยเนาะ จึงต้องวางแผนนะคะ การปลูกนะคะ เลือกพันธุ์ผักที่เหมาะสมเนาะ แล้วก็ที่มีราคาดีหน่อยนะคะ ใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วให้มีคุณค่านะคะ อย่างเช่น ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ผักบุ้งจีนนะคะ กวางตุ้งนะคะ ผักกาดขึ้นช่ายนะคะ ผักสลัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่เราปลูกเนาะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะคะสำหรับพืชผักเนาะและเรามาดูพืชระยะกลางกันนะคะ พืชระยะกลางจะเป็นพวกไม้ผลค่ะและผลไม้ระยะกลางนะคะ ที่ต้องอาศัยระยะเวลาในการปลูกอาจเก็บผลผลิตได้ปีละ 1-2 ครั้งนะคะ หรือตามฤดูกาลเนาะอย่างเช่นมะพร้าวมะละกอมะม่วงมะนาวกล้วยส้มโออย่างเงี้ยนะคะมะเฟืองมะไฟแตงโมชโยโหหิว <laughs> นะคะ โดยรายได้ส่วนนี้จะเก็บไว้สำหรับชำระหนี้นะคะ หรือว่าเป็นเงินออมก็ได้เนาะหรือเป็นทุนในการซื้อ พวกเครื่องทุ่นแรงนะคะ อย่างเช่น บางทีเราอยากได้โซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยเนาะเราก็เอาเงินส่วนนี้เก็บออมไว้นะคะ หรือว่าเราจะทำระบบน้ำก็ดีนะคะ หรือว่าเครื่องตัดหญ้าอะไรเครื่องทุ่นแรงที่เรา อยากได้เนาะและด้วยข้อจำกัดของเนื้อที่เนาะเราจึงต้องเน้นทำให้ผลผลิตออกในช่วงที่มีราคาแพงนะคะ อย่างเช่นการปลูกมะนาวเนาะให้ออกลูกในช่วงหน้าแล้ง เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นนะคะ ไปเร็วๆกันเลยนะคะ เรามาดูพืชระยะยาวกันเนาะพืชระยะยาวค่ะ เป็นกลุ่มไม้เศรษฐกิจนะคะ ที่ต้องใช้ระยะเวลาหลายปีเนาะกว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะ หรือใช้ประโยชน์ได้ก็อย่างเช่นต้นยางนา ไม้แดง ไม้เต็ง ต้นสักนะคะ ประดู่อย่างนี้เนาะ เป็นต้นไม้ที่ เน้นการปลูกตามแนวเขตแดนนะคะ แต่ว่าอย่าปลูกชิดแนวเขตแดนมากเกินไปเนาะเดี๋ยวเราจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะ หรือปลูกตามขอบรั้วเนาะเน้นปลูกช่วงต้นฤดูฝนนะคะ หน้านี้ปลูกได้เลยค่ะ ช่วงนี้มีพายุเข้าเนาะให้เทวดาเลี้ยงช่วยนะคะ ซึ่งแนวชายแดนอ่ะ ซึ่งแนวเขตพื้นที่เนาะ จะมีความยาวนะคะ เราก็ปลูกห่างออกจากแนวรั้วหน่อยประมาณ 2 เมตรก็ได้นะคะ ก็จะได้ ต้นไม้เศรษฐกิจแล้วเนาะในช่วงระยะเวลาที่ไม้เศรษฐกิจเหล่านี้กำลังโตเนาะพื้นที่ระหว่างต้นก็สามารถปลูกมะละกอปลูกกล้วย ท่านที่ออกมาทำการเกษตรในช่วงแรกๆต้องใช้ความพยายามนะคะนิดา ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงเลยนะคะ ในช่วงปีแรกๆรายได้เราจะ ไม่ค่อยมีรายได้เนาะเพราะว่าเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะ ในช่วงปีแรกรายได้ต่อเดือนอาจจะอยู่ที่หลักพัน ก็ได้นะ <laughs> ก็มีนะคะ แต่ในปีต่อๆไปอ่ะเมื่อต้นไม้เมื่อผลไม้เติบโตขึ้นเนาะออกดอกออกผลมากขึ้นนะคะ เราก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนาะตามด้วย ได้กินได้ขายได้เก็บด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเราควรต้องใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ใช้จ่ายแบบเรียบง่ายเนาะไม่ใช้จ่ายเกินตัวใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ ไม่หรูหราไม่ฟุ่มเฟือยกินง่ายอยู่สบายแบบนี้เนาะเราก็จะใช้ชีวิตแบบพอเพียงได้นะคะ ข้อดีของการปลูกพืชในพื้นที่น้อยเนาะก็เราก็สามารถดูแลได้ทั่วถึงเนาะควบคุมได้ทั่วถึงนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานเยอะเนาะสามารถทำเองได้ภายในครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูกทำเองช่วยกันทำเองจะได้มี กิจวัตรประจำวันด้วยนะคะ เนื่องจากมีพื้นที่จำกัดเนาะจึงต้องปลูกพืชแบบผสมผสานนะคะ เราจะมีความเสี่ยงน้อยเนาะในเรื่องนี้นะคะ เมื่อเริ่มต้นนะคะเราก็ อาจจะทำน้อยๆก่อนนะคะแล้วก็เมื่อได้ผลตอบแทนที่ดีแล้วนะคะ แบบพืชผักของเรา เริ่มเยอะเริ่มเก็บเริ่มกินเริ่มขายได้แล้วเนาะเราก็ค่อยๆปลูกเพิ่มมากขึ้นนะคะและมีประสบการณ์มากขึ้นเนาะก็สามารถขยาย เพิ่มเติมได้ง่ายนะคะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องได้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งไว้นำนะคะ